ทางรัฐบาลทำมาแล้วนะครับโครงการของเร่งรัดพัฒนาชนบทนะครับทำมาหกปีกว่า พอดีนะครับเส้นทางชำรุดมากนะครับผมต้องการให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือนิดหนึ่งนะครับ บอกแล้วบอกว่าปีนี้ปีหน้าต่อไปก็ไม่เห็นมาสักทีเลยครับผมต้องการอยากให้มันมีความ คมนาคมให้มันสะดวกสบายยิ่งกว่านี้นะครับ
เดินทางลำบากมากครับถ้า ฝนตกนี่ก็ต้อง ไปช้าๆแหละครับเพราะว่าน้ำขังไม่รู้ว่าลึกหรือไม่ลึกนะครับเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งครับผมนะถลอกปอกเปิกก็มีนะครับอยากให้หน่วยงานช่วยดูแลหน่อยนะครับ
ทางแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์ได้ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นถนน ที่อยู่ในความดูแลของ ท้องถิ่นของของท้องถิ่นนะครับซึ่งอยู่นอกเหนือจากการ นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของ แขวงทางหลวงชนบทเองนะครับอยู่นอกภารกิจนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยินดีนะครับที่จะเป็นหน่วยงานกลางนะครับนำเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี้นะครับ เพื่อไป ขอรับการสนับสนุนงบงบประมาณนะครับจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาความอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับถ้าหากพบเห็นถนนที่ชำรุดเสียหายนะครับก็อีกทางหนึ่งก็ได้แจ้ง มาที่แขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์เราได้นะครับ